ก็ใจเย็นมา นู่นน่ะตอนเช้านู่นน่ะถึงไปกด เอ้ยถึงรู้ว่าโอ้ยได้2 เหรียญถึงสาวพันปีนั่นก็ขอให้ประสบผลสำเร็จเร็วๆนะถึงเส้นชัยเร็วๆนะสาวพันปีนะขอให้เห็นสัก9 นาที 9 นาทีนะคะ สำหรับการ เมลตีก็แค่นั้นแหละ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง <laughs> เมลตีบอกอย่าพึ่งคิดไหมคิดไหมคิดไหมแม่เสงี่ยมนะ สวัสดีจ้าแม่เสงี่ยมแม่ยายจ๋าบอกเนาะ ความรู้สึกสองคนนี้นะจะบอก ไปได้เนาะแต่ว่าจะไปมากๆไม่ได้นะคะเพราะว่าเคยแล้วเคยถูกจำกัดมาแล้วรอบหนึ่งแล้ว ฝนตกไหมดีแล้วให้สะอาดไปเลยเดี๋ยวก็ผ่านเดี๋ยวก็ผ่านเด้อเอาใจช่วยเอาใจช่วยเดี๋ยวก็ผ่าน สายทองประหลัดสีโอ้ยตื่นนอน ตั้งแต่ดึกเนาะตื่นไม่ทันก็มีนะคะเพื่อนๆหลายคนอย่างของยายนิ่นเนี่ยคุณยายก็ตื่นไม่ทัน จะนับเป็น4ใหม่เลยนะนับเป็น4ใหม่เลยว่า1 2 3 4กดเป็นรูปหัวใจแดง อันนี้แหละเขาพาให้ได้เหรียญ ในเวลา30วันต้องแชร์ให้ได้5คลิป3ใน30วันนะคะ ต้องแชร์ให้ได้5คลิปใน30วันหนึ่งเนาะมันก็ไม่นานเนาะสาวพันปีเนาะไอ้ stream เรานะก็ยังอยู่ที่4ที่5ที่6อยู่เนาะ <laughs> ทั้งวันร้อนอบอ้าวมากค่ะ เอ้ยใช่ใช่ใช่คึ้มมาเฉยๆ คึ้มมาเฉยๆเนาะยายนิดเนาะ ทำงานอยู่เหมือนปัจจุบันทุกวัน ก็ออกชีพเพื่อจะเปลี่ยนเพื่อจะสร้างรายได้ได้ เผื่อพวกท่านทั้งหลายได้รู้คำนี้นะคะมีโบนัสก็ให้ส่งภาพเยอะๆเยอะๆเลยยายนิดก็ส่งไปเลยนะส่งเยอะๆเลยเผื่อจะได้โบนัส แต่ยายจ๋ายังไม่ได้ใช่ไหมโบนัสยังไม่ได้หรือว่าได้แล้ว ถ้าได้แล้วจะดีใจไปด้วยไง จะดีใจไปด้วยถ้าได้พันนะคะครูพันเป็นยังไงบ้างคะคุณครูพันสวัสดีจ้าสาวพันปีนะคะสาวพันปีนี่แหละห้ามมาลงนะ คนเก่าก็ยังตามลบอยู่นะแต่คนใหม่นี่ ยิ่งจะทำนาทีอยู่มันจะทำให้เราเสียเวลาทำนาทีถึงได้ผ่านเร็วอะไรอย่างนี้ถ้ามีคนถามเราก็จะได้ตอบได้นะว่า คนที่เข้ามาใหม่นั้น ทำถูกทางคุณแม่นะมัวแต่ไปคิดว่าเขากำลังเดินการ กำลังดำเนินการกำลังดำเนินการไม่เข้าไปสุชาดากำลังอ่าน คุณป้ากำลังจะบอกว่าถ้าไม่เห็นไปหาใครนี่ยังถูกจำกัดอยู่นะยางไม่สวนใหญ่ยางมันแค่10 ไร่10 ไร่ มาเลย ตอนโบนัสน่ะหาแต่ไม่ผ่านค่ะ เอาเดี๋ยว ยังไม่เข้ายังไม่ผ่านค่ะหนูยังไม่เข้าดูทั้งหมดจะเห็นยอดเหรียญทุกรูป กดดูทั้งหมดจะเห็นยอดเหรียญทุกคนหนึ่งที่ผ่านไปแม่จะดีใจด้วยนะขอให้ประสบผลสำเร็จค่ะค่ำคืนนี้ก็จะให้ขอให้หลับฝันดีไม่ให้ผิดกับ เนื้อหาการสร้างรายได้ของ Facebook นั่นเองนะคะข้อนี้แหละค่ะสำคัญที่เพื่อว่าให้รู้ว่าเรา ทำงานอยู่นะเราไม่ได้ออก ไปทำอะไรที่ไหนนะคะยังส่งคลิปยังทำงานมารายงานตัว ไม่ค่อยมีคนเข้ามาหรอกยายนิดจ๋าเพราะว่าจะมา30 นาทีก็ไปนะคะเพราะว่า มีเพื่อนเขาบอกว่าให้มาบอก2 วันนี้นะครูพันธ์2 วันนี้นะสาวพันปีมาบอกมาเข้ามาไลฟ์สดเนี่ยแล้วมาบอก แม่ลองกดไปดูซิเนี่ยของคุณแม่เนี่ยมันไม่เป็นภาพใหม่เลื่อนขึ้นมามันเป็นภาพเก่าภาพเก่ายังนิ่งอยู่แต่ว่าเซ็นเขาเพิ่มอยู่ในตัว2 วันแล้วจ้ะโอ้เหรอ สุชาดาไม่ได้ไลฟ์2 วันแล้วสาวพันปีบอกสวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะสวัสดีค่ะสาวเรากดถูกใจแล้วเราก็จะมากดคอมเมนต์ใช่ไหมคะ กดถูกใจนั่นให้เป็นกดให้เป็นรูปหัวใจสีแดง นะคะเราคอมโอ้ยตื่นนอน ตั้งแต่ดึกเนาะตื่นไม่ทันก็มีนะคะเพื่อนๆหลายคนอย่างของยายนิ่นเนี่ยคุณยายก็ตื่นไม่ทันได้แล้วได้หรือยังคะโบนัสได้ยัง เดี๋ยวก็ได้แล้วสวัสดีค่ะพี่เสงี่ยมครูพันธ์นะคะคุณครูพันธ์สวัสดีค่ะครูแหละเข้าไปดูให้เนี่ยไม่ลืมนะยายจ๋านะยายเสงี่ยมไม่ลืมยายจ๋านะ ไม่เป็นไรจ้าตอนนี้เรามีเป็น ก็ได้ประมาณนี้แหละแต่ stream นี้ไปยากมาก stream ไปยากมากไม่ได้ก็ ไม่ได้ขยับไปอยู่เนาะ นั่นแหละก็จะบอกให้ระวังในการถ่ายคลิปลงคลิป สายทองประหลัดถ้าจะให้เหรียญดีขึ้นนะวันนี้ก็เลยว่าพอได้ความรู้ตรงนี้ก็เลยเอาไปช่วยสาวพันปี ก็กดซีค่ะ เช้าๆก็ทำเลยส่งภาพนิ่งนะแต่ก่อนเราก็จะส่งแต่ภาพนิ่งภาพเดียวภาพเดียวภาพเดียว บางคนก็มีโฆษณาแปะหน้ายังไม่ได้เหรียญมีใครได้ดูคลิปแม่เสงี่ยมบ้างไหมนี่มีโฆษณาบ้างหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่า ยังไม่ค่อยนั่นเลย นะคะยังไม่เปิดโอกาสเท่าไหร่ยังกลัวๆกล้ากลัวๆอยู่แต่นานๆก็จะ คนเก่าก็เร่งทำงานของเราอยู่เด้อ เอาละค่ะวันนี้ก็เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ย น้องๆนุ่งๆก็มาหากัน เพื่อที่จะ ให้กำลังใจกันเนาะเหมือนเราไปทำงานบริษัทแล้วก็เราก็เวลาเข้างานเราก็จะไปปั๊มบัตรเข้าใช่ไหมคะ เวลาเข้าทำงานไม่เป็นไร โพสต์ลงตอนไหนเข้าดู ก็จะวิ่งเข้าค่ะโอ้เหรอ แม่ก็เลยรีบไปทำให้สาวเป็นปี เนาะแต่ว่าเขาจำกัดบัญชีอยู่ไม่รู้จะโดนอะไรต่อไปป้าขอบคุณมากๆเลยขอบคุณคุณกนกรัตน์ขอบคุณคุณยายนิดขอบคุณคุณ อะไรสุพรรณีขอบคุณคุณสุชาดาขอบคุณคุณครูพันธ์คุณค่ะ ยายนิดชอบยายนิดก็จะนอนแต่หัวค่ำเนาะก็ทุกคนก็ชอบนอนหัวค่ำเหมือนกันนะคะชอบนอนหัวค่ำเหมือนกันสวัสดีค่ะทักทายกันค่ะใช่ไหมอันเดียวไปก็จบกด ถูกใจอันเดียวหมดจบไปเลย แต่ยายคุณแม่เองก็ส่งแต่ภาพเดียวภาพเดียวเนาะตอนนั้นยังไม่ได้คิดว่ามันจะมีรายได้เนาะ บางคนเขารู้ก่อนเขาก็ส่งก่อนเขาก็ส่งอาจจะ5 เดือนครึ่งต่อครึ่งเลยนะครึ่งต่อครึ่งตอนทำนาทีก็5 เดือนเนาะ นี่มันสร้างรายได้อีก5 เดือนภาพหนึ่งจะเป็น4 ภาพที่ถ่าย4 ภาพลงเป็นภาพหนึ่งนั่นคือนั่นแหละโบนัสเขาให้ทำแบบนั้นนะพวกเราก็ทำนะเปิดโหมดมืออาชีพได้ เขาก็จะมีมาบอกเราอย่างนี้เราก็งงอยู่นะคะทีแรกเราก็งงอยู่ว่ามันอะไรกัน วันหนึ่งเราก็ แล้ว เรามารายงานตัวตนให้ AI เขารับรู้ก็เท่านั้นแหละค่ะเพราะว่าที่ยืนยันตัวตนเนาะ วันใด สวัสดีค่ะคุณกนกรัตน์ กนกรัตน์แสงสีเหลืองนะคะคุณกนกรัตน์แสงสีเหลืองกำลังรับชมอยู่นะคะลบนะ ทำได้ก็ทำได้แล้ว ก็ตามลบเพราะว่าเราไม่มารู้ทีหลังว่ากฎเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ยอดเหรียญค่ะ บ้านสวนครูบันก็บอกว่ายอดเหรียญค่ะใช่ใช่กดเหลืองเข้าไปนั่นแหละจะไปเห็นเหรียญ สาวพันปีเพื่อว่าให้รู้ว่าเรา ทำงานอยู่นะเราไม่ได้ออก ไปทำอะไรที่ไหนนะคะยังส่งคลิปยังทำงานมารายงานตัว ให้ช่วยกันหน่อย ขอให้ถึงเด้อสาวพันปีขอให้ถึงขอให้ถึงสุจีนจินตนายขยับไปอยู่เนาะ นั่นแหละก็จะบอกให้ระวังในการถ่ายคลิปลงคลิป สายทองประหลัดสี เรื่องปฏิสัมพันธ์ เรื่องต่อยอด ดูทั้งหมดจะเห็นยอดเหรียญทุกรูป กดดูทั้งหมดจะเห็นยอดเหรียญทุกรูปก็สำเร็จไปหลายคนแล้วล่ะนะสำเร็จไปหลายคนแล้ว ก็จะเรียงลำดับไปเรื่อยๆถ้ามีเพื่อนเยอะร้อนอบอ้าวมากค่ะ เอ้ยใช่ใช่ใช่คึ้มมาเฉยๆ คึ้มมาเฉยๆเนาะยายนิดเนาะ หรือเปล่าอันนี้แหละค่ะเราก็ ใคร่ครวญกันนะคะ จะเอาเวลาส่วน ที่จะมาเห็นใครอะไรนี้เราก็จะเข้าไป ร่วม ให้กำลังใจ ร่วมภาพหนึ่งจะเป็น4ภาพที่ถ่าย4ภาพลงเป็นภาพหนึ่งนั่นคือนั่นแหละโบนัสเขาให้ทำแบบนั้นนะพวกเราก็ทำนะแล้ว เรามารายงานตัวตนให้ AI เขารับรู้ก็เท่านั้นแหละค่ะเพราะว่าที่ยืนยันตัวตนเนาะ วันใดเปิดโหมดมืออาชีพได้ เขาก็จะมีมาบอกเราอย่างนี้เราก็งงอยู่นะคะทีแรกเราก็งงอยู่ว่ามันอะไรกัน วันหนึ่งเราก็